สิ้นสุดไปแล้วนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่คึกคักมากที่สุดในรอบ สาม ปีค่ะ วันนี้บางองค์กรเนี่ยพอมีพนักงานกลับมาก็มีการแนะนำบอกว่าให้ตรวจ เอ ที เค กันก่อนกลับเข้าทำงาน ถึงจะไม่ใช่มาตรการบังคับก็ตามนะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้มีการระบาดของโควิดแบบกลุ่มก้อนกันอีกนะคะ
ค่ะแนวโน้มที่จะได้เห็นคนใกล้ตัวของคุณผู้ชมติดเชื้อกันมากขึ้นก็คงจะไม่เกินจริงนะคะเพราะว่าสธ.ประเมินเอาไว้แบบนั้นค่ะผู้เชี่ยวชาญหลายส่วนยังคงให้น้ำหนักไปที่พฤติกรรมความเสี่ยงจากการรวมตัวในกิจกรรมต่างๆมากกว่าเชื้อสายพันธุ์ใหม่อย่าง เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะล่าสุดค่ะรายงานการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยแบบชนิดรายสัปดาห์ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะพบผู้ป่วยใหม่ สี่ร้อยสามสิบห้า คนค่ะพุ่งขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนซึ่งมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนโดยเฉลี่ยแล้วมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกสิบสอง คนต่อวันค่ะมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น สอง คนซึ่งตั้งแต่ต้นปีมีรายงานคนหายป่วย ห้าพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะยอดการเสียชีวิตสะสมรายงานอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม คนพบผู้ป่วยปอดอักเสบ สามสิบ คนค่ะและมีผู้ป่วยที่ต้องสวมท่อช่วยหายใจด้วย สิบเก้า คนนะคะเท่ากับว่าข้อมูลชุดนี้กำลังบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะเรายังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาโดยตลอดไม่ได้หายไปไหนนะคะและสธ.ก็เชื่อว่าหลังจากสงกรานต์นี้ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นไปอีกจากการเฉลิมฉลองในพื้นที่ต่างๆค่ะพอไปดูในรายละเอียดของการติดเชื้อนะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ชี้ว่าขณะนี้สายพันธุ์ที่พบในไทยก็คือโอมิครอนค่ะสายพันธุ์หลักๆก็คือลูกผสมในตระกูล เอ็กซ์ บี บี มีทั้ง หนึ่งจุดห้า นะคะแล้วก็มี หนึ่งจุดเก้าจุดหนึ่ง มีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะและที่คาดการณ์ว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเพิ่มเหมือนกันทั่วโลกนะคะก็คือ เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดหนึ่งหก ที่กำลังเพิ่มการระบาดอยู่ในอินเดียเวลานี้ค่ะแต่ยังคงไม่มีข้อมูลอะไรที่จะบ่งบอกได้ว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เนี่ยนะคะจะทำให้เกิดอาการที่รุนแรงหรือแตกต่างไปจากเชื้อตัวเดิมที่เคยมีรายงานพบกันอยู่ค่ะเช่นเดียวกับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาค่ะดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาที่อยากจะให้ประชาชนมองว่าการระบาดที่เพิ่มมากขึ้นในเวลานี้หลักๆยังมาจากพฤติกรรมเสี่ยงไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะต้นเดือนที่ผ่านมานะคะอาจารย์อนันต์ได้โพสต์ถึงสายพันธุ์ตัวนี้นะคะโดยถอดข้อมูลจากแพทย์ในโรงพยาบาล บี เจ Medical College ในรัฐมหาราชตะค่ะซึ่งไปถอด ดี เอ็น เอ จากผู้ป่วยที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้จำนวน สี่สิบสอง คน พบว่ามี สามสิบเก้า คนที่มีอาการป่วยชัดเจน แต่มีอีก สาม คนที่ไม่มีอาการค่ะพอไปดูใน สามสิบเก้า คนนี้มี สิบสอง คนที่ต้องเข้าโรงพยาบาล อีก ยี่สิบเจ็ด คนหายเองได้ที่บ้านนะคะ ใน สิบสอง คนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลปรากฏว่ามันมี สอง คนที่เขามาโรงพยาบาลด้วยอาการอื่น แล้วค่อยมาตรวจเจอโควิดที่โรงพยาบาลค่ะ ส่วนอีก สิบ คนมี สี่ คนที่ต้องใช้ออกซิเจน อาการที่พบนะคะ ไข้ ไอ หนาว ปวดกล้ามเนื้อ หายใจขัด ปวดศีรษะ เจ็บคอ โดยรวมอาการก็คือจะไม่แตกต่างจากโควิดสายพันธุ์อื่นๆเลยค่ะ แต่ข้อมูลในช่วงแรกมีจุดสังเกตว่าการหนีภูมิคุ้มกันดูจะโดดเด่นมีผู้ป่วยหลายคนมีภูมิสูงจากวัคซีนแต่ยังมีอาการจากการติดเชื้อได้อยู่ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือยังไม่มีงานวิจัยที่จะชี้ชัดว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก รุนแรงกว่าเดลต้าค่ะ ยังไม่มีข้อมูลที่ตีพิมพ์ออกมาเป็นวารสารในทางวิชาการที่ยืนยันได้ว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นี้ภูมิจากการติดเชื้อธรรมชาติ หรือวัคซีนทำอะไรไม่ได้นะคะอาจารย์อนันต์ส่งข้อมูลของทีมวิจัยจากญี่ปุ่นมาให้ดิฉันดูค่ะ ก็พบว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ไม่ได้หนีภูมิสูงไปกว่าสายพันธุ์อื่นๆในตระกูล เอ็กซ์ บี บี ด้วยกันนะคะ รวมไปถึงความสามารถในการติดเชื้อก็ดูจะปกติเหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆค่ะ เครื่องมือทำนายคุณสมบัติไวรัสที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่พบว่ามีอะไรที่โดดเด่นไปกว่าเชื้ออื่นๆในตระกูล เอ็กซ์ บี บี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการหนีภูมิอยู่แล้วค่ะ ดร.อนันต์ก็เลยเชื่อว่าการระบาดในอินเดียเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แต่เป็นเพราะบริบทของอินเดียไม่มีการติดเชื้อมาเป็นเวลานานค่ะ ภูมิคุ้มกันในประเทศลดลงมาจนถึงจุดที่สามารถระบาดเพิ่มได้อีก และสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเดียก็ไม่สามารถนำมาอธิบายสถานการณ์การระบาดในประเทศอื่นๆที่มีปัจจัยแตกต่างกันได้นะคะ เมื่อถามว่ามีข้อมูลเรื่องการส่งผลต่ออาการตาแดงได้ไหมสำหรับ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ค่ะ อาจารย์อนันต์บอกว่ายังฟันธงไม่ได้ ยังไม่มีงานวิจัยออกมารองรับโควิดอื่นๆที่ผ่านมาก็ทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการตาแดงได้เหมือนกันแต่สำหรับในอินเดียค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพบการระบาดของอะดีโนไวรัสในเด็กอยู่แล้ว ซึ่งตัวโรคนี้เนี่ยทำให้เกิดตาแดงได้อยู่แล้วค่ะ